สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทาง อ่าฮานอยชุดหนึ่งอ่าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะมาแบ่งปันนะคะ ของงวดประจำวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อ่าก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่สามกันก่อนนะคะ วันที่สามเนาะ อ่าผลวันที่สามนะคะนอยเฉพาะกิจออกเจ็ดศูนย์สี่นะคะพี่น้องจ๋า อ่าเด่นที่สี่มานะคะแล้วก็ล่างห้าเก้าเนาะเก้ามานะคะวิ่งรูดที่เก้ามานะคะ พิเศษออกหนึ่งหนึ่งห้าล่างสี่เจ็ด อ่าสี่มานะคะเจ็ดมาเนาะแต่ห้าน้องหวึงไม่มีนะคะส่วนปกติออกห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดมาสองแล้วนะคะพี่น้องจ๋าส่วนล่างแปดหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ห้าเก้าน้องหวึงก็ลืมลงลืมวงตัวที่ชอบด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ วี ไอ พี ออกสามหนึ่งแปดดูหนึ่งแปดแปดหนึ่งมาสองเด้งเลยนะคะ ส่วนล่างห้าสองอ่าน้องหวึงก็หลุดไปเนาะวันนี้เข้าแค่คู่เดียวนะคะเข้าตัวกลับของห้าเก้าเก้าห้าเนาะ อ่าตามต่อกันของวันที่สี่นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะพี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะ อ่าวันนี้มาดูกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวเด่นนะคะ อ่าตัวเด่นก็จะมีศูนย์นะคะ มีหก แล้วก็สองนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าน้องหวึงจะวิ่งรูดที่หกนะคะถ้าใครชอบศูนย์กับสองสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ หกก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะพี่น้องจ๋า เห็นชัดไหมเนาะปากกากระสีหมึกหมดแล้ว อ่าถ้าใครชื่นชอบสามารถตามได้นะคะ สำหรับฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะอ่าตัวที่น้องบึงชอบนะคะมาดูกันนะคะ อ่าสำหรับตัวที่ชอบเนาะก็มีหกศูนย์นะคะ หกสอง หกสาม หกหก แล้วก็หกแปดนะคะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับแนวทางเนาะ จดไว้แคปไว้เพื่อป้องกันการลืมนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าแต่ถ้ามีตัวที่ชอบเนาะเลือกเป็นตัวอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่าแต่ถ้าไม่ชอบหก นำสองหรือศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าไปวิ่งไปรูดเนาะ อ่าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะอ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ